สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รถดีอยากขายคลิปนี้รถบ้านใช้น้อยนะครับ เพียงแค่ 109,000 กิโลแท้นะรถประมาณ 10 ปีนะครับ ตกปีละหมื่นกิโลเองนะ ถือเป็นรถใช้น้อยคันหนึ่งนะครับ เป็นรถยนต์ประหยัดเชื้อเพลิงนะ Toyota Yaris ครับ 1.5 J เกียร์ออโต้นะครับเสน่ห์ของรถคันนี้นะครับ ภายนอกเริ่มที่สีนะครับ รวมถึงแม็กรถคันนี้นะ ใครชอบสีนะครับ ชอบแม็กแต่งมาไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มนะครับ คันนี้ตอบโจทย์นะครับ ราคาเพียงแค่ 260,000นะครับ 5,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผู้ขายแจ้งครับ yaris คันนี้นะครับ ไม่เคยชน ไม่เคยลงแก๊สมานะ ที่สำคัญรถคันนี้ภายในสะอาดสะอ้านนะครับ เครดิตดี ฟรีดาวน์คันนี้ยอดจัดล้นนะครับ ราคา 265,000 บาท ยอดจัดล้นๆนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยนะ รถคันนี้ออปชั่นทุกอย่างโอเคเลยนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยอาจจะดัดแปลงมาแต่พวงมาลัยเดิมมีอยู่นะครับ เปลี่ยนคืนได้รวมถึงหัวเกียร์ด้วยนะครับ ของเดิมมีอยู่เราเปลี่ยนคืนให้ได้นะครับ แต่เน้นนะครับว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆมาทั้งสิ้นนะครับ ออปชั่นวิทยุ CD MP3 AUX ทุกอย่างมีครบนะครับ 265 นะครับ ผ่อนยาวๆได้เลยนะครับ เครดิตดีนะครับ จัดไปเลยนะ ฟรีดาวน์นะครับ โทรมาพูดคุยกับผมนะครับ โตรถดีอยากขายนะครับ 062 824 2551 นะครับ กับรถสวยนะครับ มีเสน่ห์แน่ๆ ที่สำคัญรถคันนี้เสน่ห์อยู่ที่ไมล์นะครับ อยู่ที่สี อยู่ที่ชุดแต่งแม็กนะครับ ที่สำคัญรถคันนี้ประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ เครื่องยนต์ 1.5 นะ ไม่มีแก๊สนะครับ ไม่เคยลงแก๊สมา เอาช่างมาดูได้เลยนะ ว่ารถคันนี้เคยลงแก๊สมาหรือไม่นะครับผม 265 นะครับ อ่ะ สวยๆเลยครับ เบาะภายในแจ้งนิดนึงครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ลายสวยสีดำนะครับ ทั้งตอนหน้าและตอนหลังนะ ใครครับที่ยังไม่เคยติดตามช่องรถดีอยากขายของเรานะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ ID Line ของเรารถดี789 นะครับ หรือเข้าไปที่ Facebook ของเราก็ได้นะครับ search คำว่ารถดีอยากขายใน Facebook เดี๋ยวขึ้นมาเลยนะ ในนั้นมีรถให้ท่านเลือกเป็นจำนวนมากสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ เราไปเจอกันคลิปรถยนต์มือ 2 คุณภาพคลิปใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้รถสวยมือเดียวไมล์น้อยคันนี้ ขอลาไปก่อนชอบโทรมานะ สวัสดีครับ